เดี๋ยว ไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าคนขึ้นสวรรค์ได้ยังไงล่ะ หมดช่วงซักถามแล้ว เรารู้มามีวิญญาณมา เรารู้มาเขาผ่านการตัดสินของพระเจ้า หน้าที่ของเราคือปกป้องวิญญาณให้ปลอดภัย
ถูกดังเธอพูดเซรา ว่าทำให้วิญญาณดีขึ้นจริง เขาเปลี่ยนแปลงไปเซรา ต้องในทุกข้อที่เธอเคยได้กล่าว นั่นยืนยันว่าควรให้โอกาสคนสอง ที่เราไม่ควรซ้ำไม่กลับไปมอง
สิ่งที่เธอคิดมันไม่ง่ายได้ เมื่อบางเรื่องไร้คำตอบเขียนไว้ ไม่แฟร์เลยเซรา ระวังชาลีอย่าใจร้อนไป ไม่ ก็คิดไม่เซรา แค่แค่สักคนเขาว่างไว้ก็ใช่ว่า ไม่มีทางแก้ไขและกลับใจทัน เปลี่ยนตัวเองให้พ้นไฟแห่งโลกกัน มันใจเธอหวังดังที่พูดอยู่ แต่มีมากมายที่เธอไม่รู้
พูดอะไรกันกับแค่อีกะลีโดนตีเรือมายาจนตายคาที่ ทั่วปากนรกจมด้วยแท่งแห่งโลกีจะพูดถึงมันทำไมมันเราสิ้นดี
คดีบาปิดแค่นี้พอ สิ่งทำได้จะถามต่อ ไม่ลืมใช่ไหมนรกคือนิรันดร์ ครั้งเดียวพอชีวิตมัน แล้วเดือนหนึ่งค่อยพบกัน พูดได้เลยทนเกือบไม่ไหว
อดัม
รอคอยจะกวาดล้างให้ชีพหาย
เดี๋ยว นี่กล่าวเรื่องใดกันขอฉันเคลียร์สักหน่อย เธอลงไปฆ่าวิญญาณที่ทุกทน
ที่เธอไม่รู้
ดูท่าว่าความไกลแตก
แล้วมันยังไง
เซราพูดสิว่าไม่รู้มาก่อน
เมื่อเธอแก่ขึ้นทุกวันและแบกเรื่องเป็นร้อยพันเธอต้องรับฟังเมื่อต้องตัดสินเรื่องยากที่ประดัง
ไม่
ต้องการจะปกป้องเธอจะปกกับสิ่งที่เจอ ยอมทำทนที่สมควร
ต้องคิดว่าฉันจะชื่นชมเธอเปล่าไม่ต้องการอย่าทำเป็นห่วงฉัน ไม่ต้องคุ้มกันแบบเด็กเล็กๆเราพูดเรื่องความดีแฝงทำทางนั้นฉันโง่งันจนไม่ทันที่จะป้อนและหลอกลวงกองศีลธรรม
ที่พูดนี่แม่งเมื่อฉันคุกคาม
หากว่านรกนี้และสวรรค์ก็โกหกแล้วนะ
เอมิลี่
หากแม้ว่าพวกเทพจะทำตามใจและขอบของท้องฟ้ากฎเกณฑ์ที่เท่าทันใด หากว่าทำไม่เหมือนพูดไว้เมื่อมุ่งลาทำลายผู้คนด้วยการฆ่าเขาอีกครั้ง
มีคนเตือนห้ามไปเชื่อพวกเทพเลย
เธอเหรอ
เล่าสิเออ
ไปกันเถอะ
ไม่จวนเป็นจริงไม่เห็นหรือไร พวกเขาตาแบ่งเสียงถูกเถียงแทบเป็นแทบตาย
ทำลำพองจองงองและเล่นใหญ่ แล้วเคยคิดบ้างไหมว่าแฟนที่วีดหวานแท้จริงมันตอนไม่อดัมขอโคตรน้ำเน่าอ่ะ ปิดบังอยู่ใหญ่ว่าเธอเป็นเทพเช่นดังพวกเรา